แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ะ พวกเราแซ่
ะ
แซ่บพาซ่า
บพาซ่า ศูนย์รวมความสุข
สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน
โอ้โฮ
วันนี้แจกชัวร์จริงๆค่ะ แล้วก็ยังคงแจกเป็นเครื่องฟอกอากาศเหมือนเดิมเลยค่ะ
ครับ
ใครที่อยากจะลุ้นรับของรางวัลดีๆแบบนี้เนาะ ก็อย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาค่ะ
ถูก
ค่ะ
และแน่นอนค่ะวันนี้มีช่วยกันแซบด้วย
ต้อง
อา
นะ เออ ช่วยกันแซบวันนี้เป็นของหวานจ้า
อืม อะไรครับเนี่ย
ต้อง pre-order ด้วยเพราะว่าเขาทำสดใหม่ทุกวันเลย
อ๋
โอ้โฮ
ก็คือขนมเปี๊ยะจ้าป๊อปปี้
อ
น่าทานมาก
น่าทานหรืออยากโดนเปี๊ยะคะ
เออ ขนมสิ
<chuckles>
อ๋อขนมใช่ไหม
ครับ โดนบ่อยแล้วเปี๊ยะเนี่ย <chuckles>
เออ แล้วก็มีกะหรี่พับด้วย
โอ
โอ้โ
๊ย
โอ้โหหลายไส้เลย
ฮ
เอาเป็นว่าเป็นอีกร้านหนึ่งที่อยากให้ทำความรู้จัก
แล้วดูเขาไส้แน่น
อืม
ๆ เลยเนาะ
ไส้แน่นแล้วแป้งบางอืม
อืม
รออุดหนุนเลยครับ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ พูดถึงขนมเนาะ วันนี้บุชเขายังอยู่ไต้หวัน แล้วจะพาเราไปกินโมจิ
อืม
แต่เป็นโมจิเค็มค่ะ
อื
คือ
อ๋อ
ม
ปกติเราจะรู้จักโมจิก็คือไส้หวานๆ
ไส้หวาน ๆเนาะ
เออ
ค่ะ
เออ
แต่วันนี้ไส้หมูสับ เออ
เอ
เฮ้ย
เป็นยังไง น่าสนใจเนาะ
อ
เฮ้ย แปลกดี
เดี๋ยวจะได้เห็นกันแน่นอนค่ะ
ค่ะ
ครับผม
และวันนี้ค่ะ บอกเลยใครนะคะที่กำลังมองหาของขวัญ หรือว่าของแบบตกแต่งบ้าน
อืม
อ
นะเนาะ
ครับ
วันนี้เรามีสิ่งดีๆมานำเสนอที่แบบมีความหมายมงคลมากเลย
า
ก็คือใบไม้สีทองที่เห็นอยู่ตรงนี้
โอ้ ว้าว
อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าเขาจะมีความหมายดีๆยังไง
อยากรู้ครับ
อา
ถ้าอยากรู้ไปแซ่บกันเลยค่ะ
ไทยแซ่บ
สุขใจผู้ให้ ถูกใจผู้รับ ใครที่กำลังมองหาของฝาก ของที่ระลึกในช่วงนี้ แนะนำใบไม้สีทองจากร้านคุณดีนาราของฝากเลยค่ะ โดยทางร้านมีสินค้าจากใบไม้สีทอง รวมไปถึงสินค้าที่โดดเด่นไปด้วยเอกลักษณ์ และอัตลักษณ์ของจังหวัดนราธิวาสให้เลือกช็อป ทั้งกรอบรูปใบไม้สีทอง เรือกอและจำลอง ว่าวบุหลัน กริด กลองบานอ และอีกมากมาย วันนี้ยกมาให้เลือกช็อปในรายการแล้วค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับคุณซีครับ ผู้ช่วยผู้จัดการร้านคุณดีนาราของฝากครับ สวัสดีครับคุณซี
สวัสดีค่
ครับสวัสดีครั
ครับ
ะ
บ สวัสดีครับ
คุณซีขาอยากรู้ว่าใบไม้สีทองจริง ๆแล้วมันคือใบอะไรคะ
อืม
อ่าถ้าเรียกตามตัวก็คือใบไม้สีทองเลยครับ
เป็นของธรรมชาติจริง
อย่างงั้นเลยเหรอ?
ๆ
ใช่ครับผมชื่อภาษาอังกฤษก็ทับศัพท์ใน Golden Leaf ครับ
อ๋อ
เหรอ แล้วทำไมเขาถึงได้เป็นชื่อนี้ครับ?
ใช่ครับผม อ่าก็คือต้นกำเนิดอ่าเกิดขึ้นมาจากนราธิวาสเรานะครับก็
อืม
ค่ะ
คืออ่าใบไม้สีทองนี้เป็น เอกลักษณ์ของประจำนราธิวาส เป็นธรรมชาติเลยครับ
ค่ะ
เป็นสีทองของมัน แต่ว่าชื่อชื่อ
โตขึ้นมาเป็นแบบนี้เลย
ถูกต้องครับผม เป็นธรรมชาติแบบนี้เลย
เดี๋ยว อ๋อ คือเขาเติบโตมาเป็นแบบนี้เลย เราไม่ได้ไปผ่านกระบวนการอะไรทั้งสิ้นให้
ใช่
เออ
เป็นสีนี้
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีครับผม
ไม่ได้ชุบสี ไม่เกี่ยวด้วย
ไม่เกี่ยวด้วยครับ
เลยได้รับเป็น จี ไอของนราธิวาส
ถูกต้อง
เพราะว่าขึ้น
ใช่
เอง ที่จังหวัดนราธิวาสเท่านั้น
ถูกต้อง
และเห็นบอกว่าที่เดียวในโลกเลยไหมคะ
อา ใช่ครับผม
โอ้อา
โอ้โฮ มหัศจรรย์เนาะ
อัศจรรย์มาก ผมอยากรู้ว่า อา แล้วเท่าที่เราเห็น อย่างเงี้ย คือเขาเป็นต้นไม้ไหม หรือเป็น มันเริ่มจากอะไรครับ?
อ่า เป็นตระกูลไม้เถาครับ
อื
ไม้เถาเหรอครับ
ใช่ครับ
ม
อาถ้าฟีลลิงเหมือนตำลึง อะไรอย่างงี้เหรอ?
อา ประมาณนั้นครับ
อ๋อ ขึ้นอย่างงั้นเลย
ใช่ครับ
อ๋อแต่ใบเขาสวยมากเลยนะคะ
เหรอ?
คือเท่าที่เราเห็นตรงเนี้ย คือใบอะจะเหมือนไม่ได้เหมือนใบไม้ของจริง เพราะว่ามันมีความเป็นกำมะหยี่
อา
ใช่
ถูกต้องครับผม
ดูเหมือนแบบมีการผ่านกระบวนการอุตสาหกรรมอะไรมา
<chuckles>
แต่ไม่ใช่นะ
อา ไม่ใช่ครับ เป็นออริจินัล
เหรอ?
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วความหมายเขาเป็นยังไงบ้างคะ
อืม
ความหมายเขาดีไหมคะ ยังไงบ้าง?
อ่า ถ้าตามความเชื่อของคนไทยก็ อ่า สีทองก็มีความ
มงคลอยู่แล้ว
มงคลอะไร
มงคลอยู่
เนาะ
อย่างเงี้ยครับผม
แล้วรับเงินรับทอง
เออ
ถูกต้องครับ แล้วโดยปกติก็จะมี สาม สีนะครับก็คือ
อืม
อืม
อ่า ยอดสุดเป็นสีนาค สี
ค่ะ
ยอดสุดเป็นสีนาค
นาคคล้าย ๆชมพู ถูกต้องครับแล้วก็เป็น
เหรอ?
ส
อ๋อ
อืม
ลงมาเป็นสีทอง
ค่ะ
อา
อา แล้วก็สุดท้ายเป็น อ่า สี อ่าสีเงินสี
เงิน
เนี่ยเหมือนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้เลย
เงินเป็น ถูกต้องครับ
สีเงิน
ใช่
โอ้โฮ
ก็คือเงินทองนาค
ถูกต้องครับ
ชื่อก็เป็นมงคลอยู่แล้ว
อะฮะ
เออ
เหมาะแก่การให้เป็นของขวัญสุด ๆ
ผมอยากทราบนิดหนึ่ง แล้วเขาขึ้นตลอดทั้งปีไหม หรือว่าก็จะมีฤดูกาลของเขาด้วย?
อืม
ก็จะมีฤดูกาล อ่า อย่างเช่น อ่า ใน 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 ในเดือนพฤษภา
ครับ
ค่ะ
อ่า ก็จะเกิดมาแบบว่าเยอะ เยอะมาก ๆ แล้วก็ทุกสีก็จะมาในช่วงนั้นครับ
อ๋
อ๋อ ช่วงเดือน
อา
อ
พฤษภาเป็นต้นไป
ถูกต้องครับ
มีแค่ปีละ เป็นช่วงของเขา ไม่ได้มีตลอดทั้งปี
อืม
ถ้าเอาจริงมีตลอดทั้งปี แต่ว่าเรา
แต่สีเหรอคะ?
แต่สีเฉพาะ
ควบคุม ใช่ แล้วก็คุณภาพ อะไรอย่างเงี้ย
อ๋
อา
อ่า เรามองว่าในช่วงนั้นโอเค
อ
แสดงว่าจะเป็นจุดที่
มาก
อ่า เราจะได้เห็นเขาเยอะขึ้นในช่วงเดือนที่ ที่บอกใช่ไหมครับในหลากหลายสีมากขึ้น
ๆถูกต้องครับ ถูกต้อง
งั้นเริ่มหน่อย ราคาสมมุติเนี่ย อย่างที่เราเห็นตอนนี้นะครับ หนึ่งใบ
อืม
ราคาเริ่มต้นเท่าไรครับ?
อ่า เริ่มต้นที่ สองร้อยห้าสิบ บาทครับ
เฉพาะแค่ใบหรือเปล่าครับ?
อา อันนี้ทั้งกรอบเลยครับ
โอ๊ยราคาไม่แรง
โอ้โฮ ได้กรอบรูป
ถูกต้องครับผม
นะ
อ๋อ เหรอ?
เพราะว่า มันคือธรรมชาติที่เรา มันหาที่ไหนไม่ได้แล้วอะ
อืม
ใช่
นอกจากที่นี่ที่เดียว
อืม
แล้วราคาแค่ สองร้อยห้าสิบ พร้อม
ต้อง
เออ
กรอบเรียบร้อยสวยงาม
ใช่
ตอนแรกผมฟังนึกว่า อุ๊ย หาได้ยาก ต้องราคาเป็นพัน
<chuckles>
เนาะ
แน่โอ้ สองร้อยห้าสิบ ต่อ หนึ่ง ใบ
ใช่ครับผม
ราคาดีมาก
แล้วถ้า สองใบล่ะคะคุณ
อ่า
อืม
ซี
สองใบอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ พร้อมกรอบเหมือนกันครับ
อ๋อโอ
โอ้โฮราคาดีจริง
้
ๆ นะครับ อันนี้สอง
เออ
ใบนะ แล้วถ้าเป็น สาม ใบล่ะครับ เลขคี่
อ่า สาม ใบก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย บาทครับ
อื
อา แล้วแต่กรอบ
ม
อะไรอย่างงั้นด้วยไหมคะ?
ถูกต้องครับผม
อ๋อ
โอ้ ดู อันนี้เนี่ยสามารถคละสีได้ด้วยไหมครับอันนี้?
อา สามารถ อ่า รีเควสต์ ได้เลยครับว่าต้องการสีอะไรบ้าง อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ แต่ว่าก็ต้องแล้วแต่ธรรมชาติอีกอะเนาะ
อา
ว่าเขาจะสร้างสรรค์สีแบบที่เราอยากได้มาหรือเปล่าในช่วงนั้น
ถูกต้องครับ
อ๋
อา
อา แล้วถ้าเป็นแบบ ห้า ใบล่ะครับผม
ห้า ใบจะอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาทครับ
ห้า ใบเจ็ดร้อย
อืม
บาท
ครับผม
ราคาดีแต่ผมบอกเลยว่าอลังการนะ
เนาะ ใช
สวยงามอ่ลังการจริง
<chuckles>
ๆ เพราะว่าอย่างที่เราเห็นว่าขึ้นตามธรรมชาติ หายากแบบนี้
ค่ะ อืม
นี่คือ ห้า ใบ
อา ครับผม
แล้วถ้าเป็น เจ็ด ใบล่ะครับ
ถ้า เจ็ด ใบ อันนี้เรากระโดดไปเลยครับ พันสอง
อืม
ครับ
พันสองกระโดดไปหน่อย
ใช่ครับเพราะ
แต่ว่าก็ไม่ ยังไม่แพงอยู่ดี
อา จับต้องได้ครับผม
ใช
ด้ว่ยขนาดของกรอบด้วย อะไรอย่างเงี้ยครับผม
เนาะ อา แล้วถ้าอยากได้แบบเลขสวย ๆ เลขเก้า
ต้องเลข ต้องเลข เก้า ครับผม
ค่ะ
อา
นี่ เลขมงคลอยู่แล้วเลข เก้า
ใช่ครับผม
นะครับ
อ่า เซตนี้ก็จะถือเป็น Best seller ของประจำร้านเลยครับ
ค่ะ
อืม
ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
อา หนึ่งพันห้าร้อย ก็ไม่แรงอยู่ดีนะคุณ จริง ๆแล้วอะ
ใช่ ต้องบอกว่าเป็นของพรีเมียมที่สวยงามมาก ๆ นะ ถ้าเนี่ยเราเห็นจากทางหน้าจอทีวีก็จะสวยประมาณหนึ่ง
ครับผม
แต่ถ้ามายืนมองแบบเราอย่างเงี้ย
ของจริงใช
ผมบอกเลยว่ามันสวยมาก
่ เนาะแล้วทีนี้อยากรู้ว่าเขาจะอยู่แบบเนี้ย
แล้วอืม
สวยแบบเนี้ยไปได้นานไหมคะคุณซี
เอ่อ ถ้าเป็น feedback จากลูกค้าก็คือ สิบ ปี
โอ
อันนี้ขั้นต่ำ
้
สิบ ปี ก็คืออยู่ อยู่ได้ใน
ยาว
ยาว ๆเลย
นาน
ๆโอ้อยู่ได้ สิบ ปี
ใช่ครับ
อืม
ของทนมาก ๆ นะ บอกเลยว่าแล้วสีก็คือจะไม่เพี้ยนไปจากนี้แล้ว
ถูกต้องครับผม
แล้วเห็นบอกว่าถ้าเกิดว่าเราอยากได้เฉพาะใบแล้วไปหา
อืม
อา
กรอบใส่เองก็ได้เหมือนกันเหรอคะ
สามารถเหมือนกันครับผม
ราคาเป็นยังไงบ้างคะคุณซี
อ่า ราคาอยู่ที่หลักสิบไปจนถึงหลักหมื่น
อืม
โอ้โฮ
<gasps> แล้วแต่
อา แล้วแต่
อืม
เดี๋ยวนะ ใบอย่างเดียวเป็นหลักหมื่นนี่ต้องกี่ใบครับเนี่ย
อา อ๋อ แต่ แต่ แต่ถ้าใบอย่างเดียวก็ อ่า เริ่มต้นที่หลักสิบ
อ๋อ ถ้าเป็นใบอย่างเดียวเริ่มต้นที่หลักสิบ
อา ใช่
แต่ว่าถ้า อยากได้อลังการแบบหลาย
อา
ใหญ่
ใบ หรือแบบใหญ่ ๆ งานแบบ
Make to order ได้
เหมือนแบบเอาไปไว้ที่โรงแรม อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อา ได้ครับผมใช่ครับ
แสดงว่าเราสามารถ Customize ได้เหรอครับ
ได้ครับผม
สามารถแจ้งกับทางร้านได้เช่นเดียวกันว่าอยากจะได้แบบนี้กี่ใบ
อืม
ทางร้านสามารถ
สามารถ ครีเอต
ดู
ได้
อ๋อ
อา ทุกอย่างเลยครับผม
อา แต่ว่าที่ร้านเขายังไม่ได้มีแค่ใบไม้สีทองเท่านั้น
นี่ เออ
ยังมีของดีของนราธิวาสอีก ข้างล่างมีอะไรแนะนำ
ใช่
ครับนอกเหนือจากใบไม้สีทองของ
อีกบ้างคะคุณซี
ครับ
เรานะครับเราก็มี
ค่ะ
อ่า สินค้าที่เป็นว่าวบุหลัน
อันนี้เป็นว่าวยังไง
อา
เออ
อธิบายให้ ให้เราเข้าใจกันนิดหนึ่ง
อ่าถ้าภาคกลางเขาเรียกว่า ว่าววงเดือน
อืม
ว่าววงเดือนอ๋อ
อา แต่
อ๋อๆ
แต่อันนี้เป็นของทางใต้
ว่าเราเราสร้าง อ่าลายเส้นในส่วนที่เป็นลายที่เป็น อ่า การแสดงออกในเชิงของวัฒนธรรมมลายู
อ๋อ ค่ะ
อืม แล้วเวลาถ้าเราซื้อมามีความหมายว่าอะไรไหมครับ?
ใช่ อ่า ถือว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็นราชินีแห่งท้องฟ้า
โอ้
อืมอือ
อะไรอย่างเงี้ยครับผม
ๆ ๆ ๆ ๆ
ความหมายดี
ความหมายด
ใช่
ี
แล้วก็เป็นงานฝีมือ
ใช่
ถูกต้อง
สวยนะ แล้วผมบอกเลยว่างานละเอียดมาก
ค่ะ แล้วข้าง
ครับผม
ๆ กันล่ะคะ
ข้าง ๆก็จะเป็นในส่วนของเรือกอและ เรือกอและก็เป็นเอกลักษณ์ของประจำ อ่า นราธิวาสอยู่แล้ว
อา
อืม
ตัวนี้
ซึ่ง อ มีความหมายไหมครับ เรือกอแร้นี้?
มีความหมายก็ อ่า ตัวนี้จะเป็นราชินีแห่งท้องทะเล
อ้อ
โอ้โฮ
อือฮึ
เรียกว่าหาปลา หาอะไรต่าง ๆ คือหาผลผลิตเข้าบ้าน ถูกไหมครับ
ใช่
นี่
นี่ สวยงามมาก
สวยงามจริง ๆ แล้วก็
อืม
ข้าง ๆ กันเลย
อา ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนที่เป็นเกล็ดโบราณ
ๆค่ะ
อ่า แต่ว่าตัวนี้เรามาใส่กรอง
อืม
เอ่อ มันมาใส่กรอบจะเป็น อ่า ในส่วนที่เป็นกริชจำลอง
ค่ะ
อืม
อ่า กริชตัวนี้ก็จะเป็นอาวุธประจำกายสมัยโบราณ
อื
อ๋อ
อา ใช่ครับ
อุ๊ย
ก็คือเป็นความหมายที่ดีเหมือนกัน
ใช่เอ่อ
ใช่
เสริมบารมี
อา
อ่า ให้กับตัวเองกับครอบครัว อะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมเลยอยากรู้เลยว่าแบบเนี้ยครับ ทั้งหมดเลยดูแลยากไหมสินค้าของเราเนี่ย
เอาจริง ๆ อะดูแลไม่ยากเลยครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่า
อืม
อ่า ฤดูฝนหรือว่า อ่า น้ำท่วม อะไรอย่างเงี้ย เราก็ อ่า ระวังนิดหนึ่ง เกิดรา อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าอยู่ในเขตพื้นที่เราสามารถรับเคลม หรือว่า อ่า เปลี่ยนในส่วนที่เป็นกระจก อะไรอย่างงี้ด้วย
อ๋
อ๋
ครับผม
อ
อืม
อ เออสวย
แต่ว่าของเขาดีและทนเป็น
ๆ ๆ
สิบ ปี
อืมต้อง
ครับ
Pre-order ไหมครับ เวลาจะสั่งไม่ว่าจะสินค้าตัวไหนก็ตาม
อ่า สามารถ Pre ได้ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าลูกค้าต้องการที่จะไป Face to Face หรือว่าไปซื้อหน้าร้าน เราก็มีหน้าร้านเหมือนกัน
อืม อ๋อมีหน้าร้านอยู่ร้านอยู่ที่ไหนครับ?
ใช่ ร้านอยู่ที่ในตัวเมืองนราธิวาสเลยครับผม
อา
อื
ร้านชื่อคุณดีนราของฝาก
ม
ค่ะ
อยู่แยกโจโจ้ ทางไป
ค่ะ
อ่า หาดอ่าวมะนาว
อา หรือว่าดูในออนไลน์ของทางร้านได้ไหมคะ?
มีออนไลน์มีเพจเฟซบุ๊กไหมครับ
อามี ถูกต้องครับผม
ฝากเราหน่อยครับ ยังไงบ้าง?
มีครับมี แชนเนล อ่า ชื่อคุณดีนะครับ อ่าเพจชื่อคุณดี
อืม
อืม
ร รวมถึงมีเบอร์โทรได้ ถ้าสมมุติไม่แบบอยากติดต่อแบบเร็ว ๆ โทรได้เลย
เอ่อ โทรได้เลยตาม ตามที่อยู่ด้านล่างเลยครับศูนย์แปด
นี่
หนึ่ง ศูนย์ หก แปด เอ๊ย ขอโทษนะครับศูนย์
หกศูนย์แปด
แปดหนึ่ง
ใช่ไหมคะ?
หกศูนย์ แปดสี่
ค่ะ
แปด หก หก
อา
อ่าตัวนี้
นี่
อ่า เบอร์ เบอร์นี้จะเป็นผู้จัดการ
ค่ะ
เออ
ครับผมชื่อคุณดีเลยครับผม
นี่
อ๋อชื่อร้านเลยจ้ะ
แล้วก็ อีกเบอร์หนึ่งเป็นของผมเองนะครับ
ครับ
อ่า ศูนย์ เก้า สี่ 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 ห้า หนึ่ง สี่ แปด สี่ ครับ
นี่
อาโทรไปสั่งกันได้ตรง ๆ เลยค่ะคุณผู้ชม
ใช่
ชอบอันไหนแคปไว้ก่อน
ถูกต้อง สวยจริง ๆ นะ ผมบอกเลยว่าหาดูยาก แล้วก็มีไว้ที่บ้านผมว่า โอ้โฮ มีความสุขแน่นอน ขอบคุณมากครับคุณ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ซีครับ
ครับขอบคุณขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ส่วนช่วงหน้าค่ะ ใครที่ชอบขนมเปี๊ยะกับกะหรี่พับนะคะ ห้ามพลาดวันนี้มีร้านเด็ดมาแนะนำให้รู้จักกัน ส่วนพี่บุชค่ะ วันนี้จะพาไปกินโมจิเค็มไส้หมูสับที่ไต้หวัน จะอร่อยขนาดไหน เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ
ครับ
แซ่บพลาซ่า แซ่บพลาซ่า
ช่วยกันแซ่บมาแล้วนะคะ วันนี้ก็คือเอาใจคนชอบทานขนมเลยค่ะ
นี่
กับร้านแอลขนมเปี๊ยะและกะหรี่พับนั่นเอง
ค่ะ
เริ่มต้นที่ขนมเปี๊ยะเลยเนาะเพราะว่าขนมเปี๊ยะร้านเขาก็คือขายดีจริงๆ
อา นี่
ขนมเปี๊ยะมีสองไส้ด้วยกัน
มีไส้อะไรบ้างคะ?
ไส้ถั่วเหลืองไข่เค็มค่ะ
อื
อันนี้อยากให้พี่ฝนชิมมากเลย
ม อาได้เลยค่ะ
หอมนุ่มแล้วจะบอกเลยนะ ไส้เขาอะคือให้เยอะ
อัน
แล้วก็เนื้อเนียนละเอียดมาก เดี๋ยวให้พี่ฝนแบบชิมแล้วบอกเราหน่อยสิว่าเป็นอย่างนั้นจริง ๆ หรือเปล่า
ได้เลย
คือทางร้านอะเขาทำเป็น Pre-order ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขนมอะ
หอมอะ
คือมันสดใหม่มันเลยหอมขนาดนี้ไง แล้วตัวแป้งอะมันจะมีความบาง
อืม
แต่น่าจะนุ่ม ดูท่าแล้วน่าจะนุ่มไส้เผือกจริงๆก็อร่อยเหมือนกัน
อืม
อุ๊ย อยากให้ชิมทุกอย่างเลยร้านเนี้ย เป็นไงพี่ฝนอร่อยไหม?
อร่อย อันแรกคือก่อนเข้าปากค่ะ
อืม
มันจะได้กลิ่นหอมของขนมเปี๊ยะสุด ๆ เลยแล้วก็แป้งบางและนุ่ม
เออ ค่ะ
ไส้ให้เยอะและไม่หวาน
ค่ะ นี่ แล้วก็ราคาดีด้วยนะคะอย่างแพ็กแบบเนี้ยมี
อืมอร่อย
หก ชิ้นนะคะ คละไส้ได้ แปดสิบ บาท
อืม
สั่งกันได้เลย Pre-order ได้เลยคุณผู้ชมขา และแน่นอนนอกจากขนมเปี๊ยะแล้วที่ขายดีอีกอย่างหนึ่งคือกะหรี่พัฟ กะหรี่พัฟเขาก็คือจะมีหลายไส้เลยนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นไส้เห็ดไส้ไก่
อืม
ถั่วเหลือง เผือก น่ากินหมดเลยดูสิ
อืมไส้แน่น
อืม ไส้แน่นๆนะคะ
ๆ
ก็คือสั่งกันได้เลย ราคาก็ แปดสิบ บาทเหมือนกัน ก็คือแพ็คให้อย่างดีนะคะ
อืม
และแน่นอนค่ะ ถ้าอยากทานขนมแบบนุ่มๆเลยเนี่ย ต้องเค้กมะพร้าว
อื้อฮือ
เค้กมะพร้าวของเขานะ ด้านในเนี่ยพอแบบแกะตัวขนมมาปุ๊บ มันจะมีไส้ลาวาเป็นมะพร้าวข้างในอีก
โอ้โฮ เป็นลาวาด้วย
เป็นลาวาด้วยพี่ฝนแล้วนุ่ม
โอ๊ย
นุ่มมากๆเลย อันนี้ก็ต้อง Pre-order เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็แน่นอนตรุษจีนที่ผ่านมาหลายคนก็คือสั่งขนมส้มแมนดาริน
ค่ะ อา
หลายคนที่สั่งไม่ทันเนี่ยไม่เป็นไรร้านนี้เขาขายยังขายอยู่ Pre-order กันมาได้เลยลูกละ
อา ค่ะ
แปดสิบ บาท ของเขาเนี่ย
อืม
ก็คือมันจะมีตัวแอปริคอตด้านในด้วย
อ๋อ
รวมถึงไข่เค็มแล้วก็ถั่ว
โอ้โฮ
มันก็จะได้ texture ที่แบบได้เคี้ยวหนุบหนับ โอ้โห อร่อยมากแล้วก็หอมจ่ริงๆ
นี
ใครสนใจนะคะบอกเลยว่ามีโปรโมชั่นลดให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าบอกว่าดูจากรายการของเราดีมากเลยคุณผู้ชมรีบโทรสั่งกันได้เลยนะคะเบอร์โทรศัพท์ก็ขึ้น
อืม ค่ะ
ขึ้นแล้วเนาะขึ้นแล้วเรียบร้อยค่ะ
ขึ้นแล้วค่ะ
สั่งกันได้เลยค่ะ และแน่นอนค่ะวันนี้เราไปดูซิว่าโมจิเค็มเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ
ช่วง แซ่บ from ไต้หวันกับบุชเลอชาน สวัสดีจากไต้หวันครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับผมอยู่ที่เมืองจี้หลงครับผมที่ที่ผมมาเนี่ย popular ในหมู่นักท่องเที่ยวคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติมากเลยครับ นั่นก็คืออาคารหลากสีที่ท่าเรือเจิ้งปินที่เมืองจี้หลงครับผม สถานที่จริงเนี่ยสวยกว่าในรูปมากเลยครับ น้ำเขาเป็นสีมรกตเลยทุกคน ผมเนี่ยเดินทางมาด้วยแท็กซี่ สามสิบ กิโลครับใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมง หรือจะนั่งรถไฟมาก็ได้ครับ นอกจากเป็นสถานที่เช็คอินถ่ายรูปชิคๆเก๋ๆแล้วนะครับ ที่เนี่ยก็ยังมีร้านรวงไว้เปิดรับนักท่องเที่ยวด้วย ร้านแรกที่ผมไปเขาขายลูกชิ้นปลาหมึกแบบแท่งครับ เขาย่างกันในร้านแบบนั้นเลยฮะ รสชาติทานเพลินครับ ไม่มีน้ำจิ้มนะครับผมอ่าแล้วผมก็ถ่ายรูปไปนะเพลินๆ และจากนั้นนะเราก็ไปต่อกันที่ตู้เหมืองคาเฟ่ครับ เป็นคาเฟ่ที่เราสามารถนั่งมองเห็นวิวทิวทัศน์ได้แบบสวยอลังการมาก ตามตึกต่างๆในบริเวณนี้นะครับ ก็มีหลายคาเฟ่เลยครับ ไปเลือกนั่งกันได้ ที่ร้านเนี่ยเขามีถึง สาม ชั้นด้วยกันนะครับ ลองไปสั่งกาแฟทานกันดูครับ แก้วละ หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่เป็นกาแฟที่เขาคัดเกรดมาทุกคนรสชาติดี ยิ่งดื่มกับวิวแบบนี้นะครับ มีความสุขมากๆเลยทุกคนเหมาะสำหรับมาพักผ่อนหย่อนใจ เที่ยงนั้นผมก็เริ่มหิวแล้วครับ เลยพาทุกคนมาที่ตลาดเรไนเป็นตลาดของเมืองจี้หลงนี่แหละครับ ผมจะพาทุกคนไปทานเมนูที่ผมบอกเลยว่า หาทานที่เมืองไทยยากแน่นอนนะฮะ นั่นก็คือเมนูโมจิเค็มไส้หมูสับครับ ใช่เลยครับ เห็นก้อนๆนี้ไหมครับ เขาไม่ใช่ลูกชิ้นปลานะครับ เขาคือแป้งโมจิครับผม วิธีเสิร์ฟนะครับ เขาก็จะเสิร์ฟเหมือนลักษณะก๋วยเตี๋ยวเลยทุกคน ในชามนะครับพ่อค้าเขาก็จะใส่กระเทียมเจียว ผักลวกนะครับ ใส่ตัวโมจิไส้หมูสับ แล้วก็ตักน้ำซุปราดครับน่าแล้วเราก็กินกันแบบนี้เลยทุกคนกินเหมือนซุปมาฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไส้ข้างในให้ดูนะครับ ไส้หมูเนี่ยเค็มๆครับ ส่วนแป้งนุ่มไม่มีรสชาติเท่าไหร่ครับจืดๆ แต่เวลาทานพร้อมกันเนี่ยกลมกล่อมมากเลย และนี่เลยครับก็คือหนึ่งวันของผมนะครับที่เมืองจี้หลงประเทศไต้หวัน แล้วเจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับท่านผู้ชม
มา โอ้โฮ โมจิอะไรนะ
ไส้หมู
ไส้
ไส้
สับ
หมูสับ
หมูสับ
อืมแต่มันเหมือนลูกชิ้นยักษ์เนาะ
ใช่
ถ้าไม่บอกว่ามีไส้ก็ไม่รู้ไง
เนาะ
จริง
เออ น่าลองอะ
แปลกดี
ฟีลลิงเหมือนบัวลอยน้ำขิงเหมือนกันนะ
<chuckles>
<chuckles>
เนาะ แต่ว่าเป็นหมูไส้หมูสับนั่นเอง
อ่ะ
เออ
ผู้โชคดีวันนี้ค่ะคุณจิราพรค่ะ
นี
เลยค่ะรับสายด้วยเนาะ
่
มาดูซิว่าวันนี้จะเป็นผู้โชคดีหรือเปล่านะคะ เราอยากแจกมาก
ใช่
ๆ เลย
ถูกต้องครับ
แล้วก็ป๊อปปี้อยากชิมอะไรหรือเปล่าคะ?
อุ๊ย มีอะไรให้ผมชิมดีกว่าคุณแพม
อยากให้ชิมอันนี้มากเลยอะ
ส้ม ๆ
ใช่
เฮ้ย น่าทานสุด ๆเลยเฮ้ย
น่าทานไหมอะ
แต่เป็นไส้ไข่เค็มเหรอ?
เป็นไส้ไข่เค็มค่ะ แล้วก็มี
ส้มแมนดารินไง
มีแอปริคอตด้วย
แอป อ่ะรับสายแล้วสวัสดีค่ะ
อืม
อื้อฮือ
คุณจิราพรโทรจากรายการแซ่บพาซ่านะคะ
ค่ะ
<chuckles> ได้ยิน
เออ
ฮัลโหล
ไหมคะอา
พี่คะโทรจากรายการแซ่บพาซ่านะคะ
ค่ะ
พี่จิราพรอยู่จังหวัดอะไรคะ
อำนาจเจริญค่ะ
โอ้อำนาจเจริญเสียงิสดใสแบบ
อำนาจเจร ญ
ดีใจ
นี้ รู้ตัวแล้วว่าได้รางวัลวันนี้เป็นผู้โชคดีรับไปเลยค่ะเครื่องฟอกอากาศจากสมาร์ทโฮ
เย
ม
ขอบคุ้ณค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ ยินดีด้วยนะคะพี่ขาเดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับไปนะคะ
ดีใจมากเลยค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราบอกว่าโทรมาคุยเล่นอย่างเดียวไม่ได้นะ
<chuckles>
โทรมาแล้วต้องแจกนะ
ใช
แจกสิ
เขาดีใจ
่
ก็คือถ้าได้ยินเสียงเราอะก็มั่นใจได้เลยว่าโทรมาแจก
เลยนะ
ใช
ถูกต้องครับ
เนาะสบาย่ใจ
ใช่แล้ว
ใช่แล้วค่ะ ส่วนละครค่ะ เย็นนี้นะคะ อย่าลืมชมรักท่วมทุ่งค่ะ แล้วก็ช่วงค่ำกับเรือนธาตุด้วยนะคะ
จบรายการเราไปอย่าลืมติดตามรายการข่าวสามสีนะครับ
ค่ะวันนี้พวกเราแซ่บพาซ่าสวัสดี
แซ่บพาซ่าส์ สวัสดี
สวัสดีคร
ค่
ค่ะ
ับ
ะ
พลาซ่า